สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะ สวัสดียามแรงนะคะ พากันเดินตุ้มตุ้มติ้มติ้มมาไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝนตกตกหยุดหยุดนะคะ ตอนไปรับเด็กก็มีตกระหว่างทางอยู่น้อยหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆจะหกโมงแล้วนะคะ เราก็
สวัสดีค่ะภาษา
ถึง เวลา นะคะ เดินกันมา นู่นมีคน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ
มุ่งหน้าไปก่อนแล้วนะคะทุกคน
หน้าเด็ก
นี่
วิ่งไปวิ่งมา
ถึงเวลาแล้วบนเรือบุญรอด
ถึงเวลาบุญเหลือบุญรอดเข้าคอกแล้ว
เข้าคอก
นายห้อยนายห้อยจะพาไปบ่นั่นนะนายห้อยจะจูงบ่ ไปก่อนเพื่อน ไปก่อนไปก่อนเพื่อนเหรอ
ย่าต้องไปไปตีตูดนะย่านะ
อ่า อ่ะ
น้องหมิวก็เตรียม
เตรียมตีตูดมาใช่ไหม
จากไผ่ละสิไปจูงไผ่เอ้า
อ้าวเดี๋ยวจูงเองเดี๋ยวจูงให้
ย่าตีตูดไง
ตีตูดแล้วถือกล้องตีตูดหรือจะถือกล้องไม่มีคนถือกล้องให้
เดี๋ยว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 
มาได้ได้ได้
สามกล้องเลยนู่นน่ะ
มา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 
ได้ได้ได้มามานึกว่านึกว่าจะให้ย่าจูงและตีตูดให้
เอาค่ะ
อ่าได้เลย ป้าหอมมาจากไสนี่
โอ้เลขานี่
เลขาไปปะ
เลขาเร็ว ตีตูด น้องหมิวนะคะมาลุ้นกันว่าน้องหมิวจะ จูงงัวได้ไหม ป้าดาไปไหนแล้ว
อันนี้คือ โทรศัพท์หนูซูมระดับสอง
อ๋อแกไป
นี่คือซูมระดับสาม
อ๋อเครื่องใหม่นี่เนาะ
<laughs> โฆษณาให้หน่อย เอฟ ซี บอกว่า เอฟ ซี บอกว่าน้องปูไปถ่ายวัวให้ดูหน่อยนะเอ่อ อะไรนะไอโทรศัพท์ใหม่สวยๆนะเฮ้อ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  <laughs> อย่าไปล่อแหลม
อะไร นิวทักทายนักเรียน ทักทายนักเรียน
เห็นไหมเดินรู้รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วเดินแล้ว
โอ้คล่องเลยคล่องเลย คล่องเลยพี่ใหญ่ คล่องเลย
ใหญ่คล่องแล้วเหรอ
คล่องแล้วพี่ใหญ่คล่องแล้ว
กลัวข้ามมือเอาวิ่งด้วยไม่ทันเลยทีนี้
เอาวิ่งแล้วเอาวิ่งกับลูกเสือทำไมล่ะนะ เอาเอาเอาวิ่งทำไม ไปไปไปเข้าข้อเข้าข้อไปไปไป ตอนนี้นะคะนายฮ้อยนะคะกำลังเอางัวเข้าคอก
เอาไปไปไป
ควรจะไม่ไปเพราะ
ฮ้อยไป
ไปไป
อย่างนี้แหละอยู่ขวางหน้าเนี่ย
ไปเร็วเร็ว
ไปนายฮ้อย
นั่นน่ะว่าแล้ว
เร็ว เร็วมันกลัวมันกลัวรถ
เบื้องหลังการถ่ายทำของ YouTube นะฮะ
มันกลัวรถ เออมันกลัวรถเดี๋ย้ว
โอ
นั่นแหละเห็นไหม
ยดูนะฮะ
เออมันกลัวรถ
ไปไปไป
ไป คือได้ยินเสียงปึ๊บปึ๊บมันก็จะกลัว
ไปขึ้นถนนเลยลูกไป โอ้ปวดขี้แตกเลยนั่นแหละ
เห็นไหมมัน
เอ้ย
โอ้
น้องตกใจเหรอหมิว
ยเนาะ
ใส่ปุ๋ย
นะ
เมื่อก่อนนะถ้าถ้างัวถ้า
นี่
ถ้างัวถ้าควายอื้ออันนี้จะจองกองไว้เลย
เหรอ
เอา
พรุ่งนี้ค่อยเอาเด้อกองนั้นพรุ่งนี้ค่อยเอาเด้อกองนี้
เพราะว่า
กินอะไรอ่ะ
แมงกุจี
โอ้ห้องสวยจังเลย
อ๋อแมงกุจิมันจะมากินที่วัว
ระดับสองนะเนี่ย
ระดับสองใช่ไหมเอ้ย
ใช่แมงกุจีจะมาอยู่แล้วก็เลยไปจองไว้กองนู้นกองนี้
ไป อ่ะดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน เออเขาจะดื่มน้ำตรงนี้ประจำเลยนะอ้าวไม่ดื่มบ่ อ้าวไม่ดื่มอ่ะวันนี้ไม่ดื่มผ่าน อ้าวเขากลัวรถไม่อยู่เปล่า
กลัวรถนักเรียน
เขากลัวรถนักเรียนวะเนี่ย
อ้าวทำไมไม่กินให้มันหมดล่ะลูกเอ้ยเกี่ยวมาให้ตั้งกองตั้งไกล
อ่ะอ่ะไปไปไป
ตั้งกวงตั้งไก่
อืม
บ้านตั้งป่าเนาะ
อ๋อเหลือตั้งหลายกำเนาะ หญ้าเหลือตั้งหลาย
เมื่อนี่ไอซาร์จแบตไฟได้เปิดสวิตช์ไฟหรือเปล่า
ใช่ เบื้องหลัง เบื้องหลัง
เปิดอยู่แล้วย่าย่าขึ้นไป
บอแม่ คือย่าน่ะไปเสียบชาร์จมือนั้นน่ะแต่ว่าบ่ได้ซีเรียสสวิตช์ไฟ
แม่แต่ไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟ ไม่ได้เปิดสวิตช์ไฟ
แต่ว่าชาร์จอยู่เบิดมือเบิดเวน
แม่
อย่างสี่แล้วเขาว่าสวเขาว่า
สวิตช์ไฟไม่ได้เปิด ใช่
ไปแล้วดุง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 ไปแล้ว
เอาเดี๋ยวย่าถืออันนี้ก่อนถือเอาหลอด
เอาไป
ภาพแบบนี้มีที่เดียวในโลกนะฮะ
ไฟก่อนไปเปิดให้เรียบร้อย
วัวสอง
โอ้โอ้โอ้
เอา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 
คนเจ็ดคน
อะไรมิว อะไรมิว
เข้าบ้านน้องเข้าบ้านแล้ว
ไปเร็วเข้าบ้านเร็ว
เอาถือไม้อันนึง
แปะแปะแปะไป
เอาที่ไปเดินข้างหลังไล่ควายสิไล่วัว โอ้ยก็นั่นแหละเอาไปเช็คนั่นแหละ ถือไปเป็นพิธี
จะไปเป็นพิธี
ไปไปไป
เอาไปไป
ไปถือไปโอ้ยถือก็ไปเป็นนะทีนี้
อืม
เออนะเอา
อืม
ไอ้เข้มเข้มข้นหน่อยตึงตึง
<laughs> ตึงตึงว่าสันวะ
แรงแรง
อย่าไปอยู่ตรงขามันนะ เออ
ตึงตึง
ไปไป
พึ่งขังพึ่งขัง
ครึ่งครั้ง
อืม
พึ่งขังใส่เลย
โอ้ดูทางนี้ก็สามช่องนะ เอฟ ซี ดูนะฮะดูฮะ โอ้โหดูสามช่องเลยนะพี่น้อง
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอยู่ใกล้เฮ้ยขาขาขา
ขาเขาเตรียมไว้แล้วหมีระวังขานะ
ขาเด้อ
เด้อครึ่งครั้งเออ
เฮ้ย
นู่นมันจ้องอยู่นะไอ้บุญเหลือไอ้บุญรอดอะไรนั่น
ไปไปไปถึงขังถึงขัง
แม่ชื่อบุญเหลือลูกชื่อบุญรอดเออ
ไปไป
เออ
ถึงขังแบบนี้
อืม
ครึ่งครั้งครึ่งครั้งย่าบอกย่าบอกครึ่งครั้งนะหมิว
นะ
เอาเอาเอา
บุญรอดมองจ้องหน้าย่าชิแล้ว
ไปเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
ไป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 
ตีแม่หนูเหรอ
เออตีแม่หนูเหรอ
จะถึง
ตีแม่หนู
คอกแล้วไปถึงบ้านแล้วเร็ว
บ้านเราปลอดภัย
เออ ไปเข้ามา
ไป ก่อฟืนก่อไฟหลอดฟงหลอดไฟติดให้เรียบร้อย
ก่อไฟนี่สงสัยไม่ได้ฝนตกเมื่อวาน
เข้าแล้วเข้า
อืม
ฟืนเปียกหมดแล้ว
เข้าแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว
ไปไปไป
ฝนก็ตกตกเศร้า
สี่กำลังส่งเกลือมา
ๆอ๋อ ขังฮอตคน
เอาขังไว้เลย
ทางทั้งคนไว้
ขังเอ้า
<laughs> ลอดทางนู้นเลย
ออกได้ไหม
เอา
เหรอ
ไปจะไปทางนู้น
ได้แล้ว รอดทางนู้นแล้ว
เออ
น้องเลย
อ่ะเลียถ้ามันเออถ้ามันอันนี้มันก็จะเลีย
ไหน
บอก
มันถ้าไม่ได้เลียแล้วมันก็จะ
ย่าเอามาแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เกลือหรือยังนี่
ย่าเอามาเทแล้ว
เขายังไม่เห็นเขานี้เกลือเกลือเลยนะ
เอาไฟใส่
อืม
น้ำมา
สายไฟแล้วสายไฟแล้ว
ไฟมา น้ำมา ปลากินมด น้ำหมด มดกินปลา คนละเรื่องเลย
ไปดีเนี่ย
<laughs> คนละเรื่อง
อ้าวดาดา
เอามาแล้วเด้อวัวเข้าแล้วเด้อ
มาแล้วเขามาส่งน้องวัวนี่
โอ้ไฟติดแล้ว
ย่าให้พุ่น
อันไหนอีกอันนึงอ่ะ
โอ้อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง้
โอ
มาส่งน้องวัวเข้าเข้าเข้าคอกเข้าบ้าน
โอ้
มีไฟนะคะทุก
แดงดี
ได้ค่าน้ำทีนี้
คน
อ่อน มาส่งอย่างนี้เลย
อ่อน
เอฟซี
หืม
ดูบรรยากาศ
ฮะ
ค่าน้ำเอาแวะให้แล้วมันแต่มันไม่กิน
นะ
โอ้มันต้องมาไว้อีกกลางค่ำกลางคืน
อันนี้ อันนี้
บรรยากาศยาม
ดูน้ำ
ไม่กิน
เย็น นะได้เวลาเข้าบ้านแล้ว
อืม
ไปไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันนี่แหละ ปะดา
ปดาเอ้ยเขาเรียกแล้วปดา
ไปมิวมิวไปเอาเอาเกี่ยวอยู่ในรถมาให้ย่าไปไปเกี่ยวหญ้า
อืม
เนี่ยอันนี้เดสอะ อันนี้โตเตโตเมื่อไหร่อันนี้
แต่เมื่อวานนี้
อันนี้ไม่ใช่น้ำอันนี้เอาอะไรในเกลือเหรอ
บ่แมนหญ้านี่
แต่เมื่อวาน
กินได้กินได้หมดเลย
ไปทำอะไรคนเดียวนั้น
เหลือเวลา ไปทำอะไรบ้านพี่ยูโร ไปเที่ยวบ้านพี่ยูโรบอ
คนสวนของพี่ยูโร
<laughs>
เขาเป็นคนสวนแล้วทุกวันนี้
คนสวนมา
ใช่แล้ว
ขับขึ้นมาเลยเอาเกี่ยวไปเกี่ยวจักอันนี้มาเพื่อมันเป็นคนสวนของพี่ยูโรเก็บ
ไอ้ที่ห้อยไว้นะเกลือบ่
เก็บอย่างบอก
นี่เกลือใช่ไหม
ไหน
นั่นก็เกลือใช่ไหม
เอาฮัลโหลอย่างเดี๋ยวนี้แต่พี่นะ
ไหนเกลือ
นั่นน่ะนั่นน่ะก้อนๆน่ะก้อนเกลือ
เกลือก้อนนะที่ห้อยต้องแตก
เอานึกว่าพลาสติก
เกลือก้อน ไว้ให้เลีย
เดี๋ยวนี้จะเป็นขนาดนี้แล้วเหรอ
โอ้แมงเยอะนะเนี่ย
ย่าก็จะไป
ที่จอยย่าเนี่ย
เอามีไฟไหมมีไฟไหมจะจุดไฟให้
เอา
ไม่มี
มี
อันนี้
กาไฟหนูมีอยู่
กับไฟมีแต่มันดังไม่ติดแล้วมันไม่เปียก
มันเปียกน้ำ
เปียกน้ำเฟืองก็เปียกอะไรก็เปียกหมดไม่ได้
ลืมไปอ่ะมีน้ำมันอยู่ ไม่ได้น้ำมันมา
เจ๊เฟืองข้างล่างนี้ไม่ได้ป่ะย่าลือขึ้นมาเนี่ย
ถ้าน้ำมันราดเข้าไปนี่ติดเลยนะ
ไม่ได้แล้วมันเปียกแต่เฟืองลงไป
เอายางรถยนต์น่ะมาจุด
เอ้าไปทำอะไรแล้วน่ะ
อันนึง มีน้ำมันเบนซินไว้หน่อยนึง
มาเอาอย่างนี้มา
อืม
เอาไปเลย
เอามามิว
อะไรนะรอนสัน
เอามามามา
น้ำมันรอน
เกี่ยวมา
เอา
สัน
ก็ไปเกี่ยว
เกลียวมาเกลียวมา
ออกเส้นมามา
จะขับขึ้นมาทำไมเนี่ย
อยากลง
ไม่ได้มันเปียก จะไปเกี่ยวตรงไหน
นู่นสวนยาง
ข้างบนบอก
เอาก็เอาไปทางอันนั้นแหละ
เอาบ้านทั้งกระสอบนั่นแหละลูกเอ้ย
ก็ลงทำไมทางรถนะ
ติดไว้
แผนกส่งก็ได้
ปูอีหยังนั่นปูอีหยังนั่นน่ะ
ไปทางไหน นู่น
อะไร
อ๋อ นั่นบอกได้ละ
เออนั่นแหละเขาลากนั่นแหละ
ไปเกี่ยวหญ้านะ
ตั้งเรื่องอ่ะ หูหมดโลกอ่ะ
ตัดละบ่
เออเราตัดไปแล้ว
เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยว แล้วร้องไงต่อ <laughs> เป็นไปทั่วไปที่
นะครับพื้นที่สวนยางนะครับที่มีหญ้าสวยๆตรงนี้นะก็จะอยู่ห่างจากนะคอกวัวประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะฮะคุณผู้ชมนะครับ นะซึ่งทางเจ้าของเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับ
เขาบอกไปเกี่ยวได้เลย
เกี่ยวได้เลยนะครับ
ไปเกี่ยวแล้วก็หุบไปทางอันนี้เลยวะ
เอาไม่เอาไม่เอาเขามาแค่นี้
เอาไม่ได้ใส่ถุงเลยย่า
นะ
ห่อเอาบ่
ใส่ใส่หรือจะไร
ขอเอาเขาบอกว่าเอาเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราไม่ต้องเอาเอา
บ่แม่นหอบหอบเอาบ่
หอมหอมเอาหอม
ใส่ถุง อ๋อใช้การหอบเอา
หอมเอาไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องยัดใส่ห่อหวานนั้นนั้นเราไปเลย
มันก็ได้น้อยสิย่า
ก็หอบมันก็นั่นอยู่ได้เยอะอยู่เดี๋ยวย่าเกี่ยวใส่ ถ้าเราเกี่ยวแบบนี้มันจะได้สวยไม่เกี่ยว ไม่จบ
อืม
จะบะบางเรื่องมันบาง กล้องย่าเสือ
เห็น
ถุงมือไม่ได้เอามาระวังมันจะไอ้นั่นนะมันมีคมนะดอกหญ้าพวกนี้มันจะมีคม มันจะอาจจะบาดมือเราได้นะคุณผู้ชม
ตัวนี้เขาบ่เอาเขาบ่เอา
เออ
เราจะข้ามไปเออไป แต่ละว่าสว
ไอ้ใกล้ๆเลยย่าไม่เอาแถวนี้ก่อนบอก
อะไรที่ไหน
ทำไมเดินไปสักไกลเชียวอ่ะ ฮะเดินไปไกลเกินไป
มันมันงาม
ก็มันไม่ถึงนั่น
กล้องมันไม่ถึงปุ๊เห็นไหมมันซูมได้ถึงอะไรนะ
เออถึงดาวอาคารเดี๋ยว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 
ใช่ถึงเรา
โอ้
เดี๋ยวค่อยจะจัดให้
ย
กล้องใหม่เขาน่ะเสือ
เอง เฮ้ย
เออ
มันดีกว่าของเรานั่นน่ะ
เออ
เดี๋ยวจะซูมให้ดู
ของอินทิราหรือ
ของเขาก็ได้ร้อยเท่าของปุ๊นะของอินทิราก็ได้สองร้อยเท่า
นี่ซูมเข้าไปให้มันซัดแจ๋ว
วันนี้ของค่อยก็มาแล้ว
อะไร
ผู้ใหญ่ใจดีจากน้องแอน
ผู้ใหญ่ใจดีจากน้องเอ็น คืออะไร
น้องแอนสั่งอะไรมาเหรอผู้ใหญ่ใจดีน้องแอนอ่ะ
อ่าผู้ใหญ่ใจดีน้องแอนส่งสั่งตู้มาบอกว่า
ตู้อะไร
แม่เสื้อผ้าต้องใส่ตู้เพราะมันเก่า
เป็นตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
หลังใหญ่ไหม
หลังไม่ใหญ่มันเป็นสามพันสอง
ประกอบหรือยัง
ยังไม่ได้ประกอบเลยรอมานั่นแหละ พ่อแม่ทำไม่เป็น
อืม
รอมันมาแล้วมันประกอบให้มันบอก
เอาเหรอ
เด็ดเอาเลยเหรอพี่เสือ
อืมมันกรอบไงไม่น่าวัวมันถึงชอบกินมันกรอบมากเลยอ่ะ
มันกรอบกรอบกรอบอยู่บ่
เออมันกรอบกรอบกรอบน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
น่ากิน
เออเป็นอะไรนักเรียน
นักเรียน
นักเรียนรอแม่
นักเรียนกรีด
นักเรียนรอแม่
นักเรียนหน้าบูดไม่กินฝรั่ง
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ โอ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่ได้เอาออกไปลุงเต่าโทรมาคุยไลน์โอ้ย น้ำตาแทบไหลแม่ลุงเต่าพูดคำนี้ อาทิตย์หลีแกก็ร้องไห้ลุงจิมก็ร้องไห้ลุงเต่าก็ร้องไห้ เอาเบิร์ดบอก แกบอกว่าฝากความคิดถึงลุงพลด้วยนะเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเจอกันแกบอก
มันกรอบมากเลยคุณผู้ชมดูเวลาเราหักเนี่ย กรอบก๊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 อบเลย
ใช่มันกรอบ ได้เยอะหรือยัง
พอแล้ว
ไปถ้าได้เยอะแล้วก็ไปเลย
สองแม่ลูกมันพอดีแล้ว
อ่าไปสอง
สองกอบ
พอแล้วอันนี้ของแม่นะของลูก
ใช่อ่าไปย่าเป็นคนเกี่ยว
สองโกบเดี๋ยวจะหอบไป
ย่าไม่หอบนะ
โอเคนะคะทุกคน
ย่าต้องถือกล้อง
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้บอก
ของค่อยยังไม่จบนะของค่อยอ่ะ
ยังไม่จบนะ
ยาพอหรือยัง ของค่อยพอสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่
พอแล้ว
ค่อยด้วยเพราะยังไม่พอ
ะ